ครับ ผมขอถือโอกาสขอบคุณคุณกรหลายๆ เด้อครับเด้อ ที่ใช้แล้วได้ผลนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกบุคคลหนึ่งที่ได้ใช้น้ำหมากแก้อาการคันต่างๆ นะครับ เพราะว่าตั้งแต่เริ่มต้นที่ผมใช้รักษางูสวัดมานะครับ อันดับที่ 2 หลังจากนั้นมาก็คืออาการแก้คันตามร่างกายต่างๆ นะครับ มีน้ำกัดเท้า มีอาการคันตามร่างกาย หลายๆ คน หลายๆ ท่านก็ได้ใช้แล้วก็ได้ประโยชน์นะครับ นี่ก็เป็นเครื่องที่คุณกร เป็นเครื่องยืนยันที่คุณกรได้ใช้แล้ว ได้รับผลประโยชน์ ผมเองก็คิดว่าพี่น้องแต่ละคนแต่ละท่านที่นำไปใช้แล้วก็คือสิได้ประโยชน์นำกันเนาะครับเนาะ ส่วนหนึ่ง ท่านที่นำไปใช้ บ่ว่าแต่เป็นอาการปวดฟัน เสียวฟัน เลือดออกตามไรฟัน นี่คงรู้สึกว่าแจ้งข่าวมาหลายนะครับ ว่าอาการต่างๆ เหล่านั้นหาย ส่วนที่ 2 ก็คืออาการคันนะครับ บางคนบางท่านก็คันตามหนังศีรษะ คันรังแคต่างๆ ก็ได้นำน้ำหมากไปใช้นะครับ ก็รู้สึกว่าได้ผล ส่วนที่ 2 ก็คือคันในร่มผ้า คันตามที่ต่างๆ นะครับ พี่น้องแต่ละคนแต่ละท่านก็รู้สึกว่าได้นำไปใช้และได้เกิดประโยชน์หลาย ผมเองก็ภาคภูมิใจนำนะครับ ที่ส่วนที่ผมเองได้พบได้พ้อได้เห็น แล้วก็นำมาบอกมากล่าวพ่อแม่พี่น้อง และพี่น้องแต่ละคนแต่ละท่านก็ได้นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ สิ่งต่างๆ เหล่านี้นะครับ มันเป็นของธรรมชาติเด้อครับเด้อพี่น้อง บ่ได้มีส่วนอื่นส่วนใดผสมเลยนะครับ นอกจากน้ำกับหมากเท่านั้นเองนะครับ การที่จะมีคุณภาพหรือบ่มีคุณภาพขึ้นอยู่กับบักหมากนำนะครับ บางคนบางท่านอาจสิได้นำไปใช้ แต่ว่าจริงๆ แล้วสภาพหมากจริงๆ กับสภาพบ่แตกต่างกันปานใด แต่ว่าวิธีการเฮ็ดการทำบางคนบางท่านก็อาจสิแตกต่างกันนะครับ ก็ขอบอกขอกล่าวขอบคุณคุณกรหลายๆ เด้อครับเด้อ ท่านใดที่สนใจนะครับ ก็ทัก ID ไลน์มา SPA4289 เด้อครับเด้อ เพื่อพี่น้องแต่ละคนแต่ละท่านจะได้รับผลประโยชน์ในราคาที่บ่แพงนะครับผม